สวัสดีครับ ผมนายพระดินสังมณี เป็นตัวแทนของกลุ่ม ME15 เครื่องพยางค์ล้อแบบกึ่งอัตโนมัติครับ ความก้าวหน้าครั้งนี้ก็เป็นความก้าวหน้าครั้งที่ 7 กันแล้วนะครับ ก็คือ ครั้งสุดท้ายของเทอมนี้แล้วก็ในชีวิตปี 4 นะครับ เราก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โปรเจกต์นี้มีที่ปรึกษาเป็นรสดรอุดมเกียรตินนทแก้วนะครับ แล้วก็มีคณะผู้จัดทำดังนี้ครับ ที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องการแอปพูฟของไทยศิลป์นะครับ จากที่ว่าเราได้ส่งเรื่องแล้วก็บริษัทไทยศิลป์ได้แอปพูฟในการสร้างเครื่องจักรกับเรา แต่ว่าเขายังไม่ได้ออกทุนให้เรา เพราะว่าเขาต้อง ยื่นเอกสารให้กับที่ประชุมของทางบริษัทก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้ยื่นเรื่องไปแล้ว แล้วก็แอปพูฟให้เราเรียบร้อยนะครับ ว่าเขาจะออกเอกสารหรือออกทุนให้เราภายในวันอาทิตย์หน้า หรือก็คือวันที่ 17 ถึง 20 ครับ ซึ่งเราก็คงต้องรอต่อไป แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดตามมาจากการที่เขาแอปพูฟล่าช้าให้กับเรานะครับ ก็คือ ปัญหา ของเรื่องทุนในการประกอบเครื่อง เนื่องจากว่า บริษัทส่งเอกสารให้เราช้า ทุนที่เราได้ก็จะช้าตามที่เอกสารมาครับ ซึ่งเป็นปัญหาทำให้เราค้นพบ ปัญหาในตอนต่อไปก็คือการสร้างเครื่องจักร ว่าจะทำให้เรานั้นเสร็จทันเวลาหรือไม่ ซึ่งตอนนี้เราตอบได้เลยว่าไม่ทันครับ เพราะว่าเราไม่มีทุนในการสร้างเครื่อง และ การสร้างเครื่องนี้มันใช้เงินในจำนวนมาก นะครับ เมื่อเราไม่มีทุนชิ้นส่วนต่างๆ หรือว่าเครื่องในการประกอบเครื่องต่างๆ เราก็ไม่สามารถทำได้ ทีนี้เราก็เลยต้องรอเวลาต่อไปนะครับ ปัญหาต่อไปที่เราค้นพบก็คือ เราคาดไว้ก็คือแบบ เมื่อเราได้ทุนหรือว่าเราได้ชิ้นส่วนในการประกอบเครื่องของเครื่องมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะประกอบเครื่องกัน แต่เราคิดว่า หรือ ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วว่า ในการประกอบเครื่องนั้นมันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนก็มาจากต่างที่ต่างแหล่งนะครับ แล้วก็มาประกอบกัน ทีเนี้ยในการประกอบเราก็ต้อง เช็คดูหรือว่าตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันจะลงล็อกหรือว่า ตรงตามที่เราสามารถประกอบได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องมานั่งแก้หน้างาน หรือว่าปรับเปลี่ยนในการใช้ชิ้นส่วนต่างๆนั้นให้ดีขึ้น แล้วก็ ประกอบเครื่องให้ได้แล้วมันสำเร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างให้ได้ครับ รวมถึงกับการประกอบเครื่องนั้น เราจะได้ทำการแยกเป็นเหมือนว่าเป็นหลายๆระบบ แล้วก็เอามารวมๆกัน เพื่อทำให้งานนั้นมันดูง่ายขึ้นนะครับ ก็ ครั้งนี้ผมก็ความก้าวหน้าครั้งนี้ผมก็ขอเพียงพูดไว้แค่นี้ครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ คณะผู้ช่วยเหลือของอาจารย์นะครับบรรดาพี่ๆหรือว่า ทุกคนที่นี้นะครับ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือเราอยู่เสมอ แล้วก็ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ทำตรงนี้ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ ขอให้ เชียร์พวกผมต่อไปในการทำเครื่องจักรนี้เสร็จและจบโปรเจกต์นี้ไปด้วยดีครับ ขอบคุณมากครับ